สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เราพาทุกท่านมาที่ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับผมอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้เราขึ้นรถเขาเรียกว่ารถของกรมอุทยานนะครับผม ขึ้นจากสำนักงานของกรมอุทยานจะขึ้นไปที่ผาสุดแผ่นดินนะครับ เป็นเส้นทางสุดท้าย ตอนนี้ก็ประมาณ โมงกว่าๆครับเกือบ2 โมงนะครับผม บรรยากาศฝนฟ้าก็กำลัง เป็นใจนะครับผม ฝนตกปรอยๆยามค่ำคืนก็จะเกิดเมฆหมอกสีขาว สวยเต็มป่านะครับผม ตอนนี้รถพาเราไปตามเส้นทางนะครับผมเราจะเห็นดอกกระเจียวขึ้นเป็นระยะระยะนะครับผม คนก็ได้ออกกำลังกายหรือว่าเดิน ชมไม้ ชมดอกไม้ชมดอกกระเจียวไปเรื่อยนะครับผม ด้านขวามือก็จะเป็นไหล่เขานะครับผม อาจจะมองเห็นหมอกหนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมบนภูเขา สูงสุดของอุทยานแห่งชาติ ป่าหิน งามนะครับผม นี่เจ้าหน้าที่ก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาไปดักรอเรานะครับผม เราจะเห็น เมฆหมอกหรือว่าหมอกขาวแบบเป็นควันเลยนะครับผมเป็นไอควันจะเย็นสบายนะครับผม นักท่องเที่ยวก็กำลังยืนถ่ายรูป เก็บภาพที่ระลึก ยามเช้า บรรยากาศก็เย็นสบาย ฝนโปรยลงมานิดๆหน่อยๆช่วงที่ประมาณตี 4 ตี 5ที่เขาบอกนะครับผม ทำให้เกิดหมอกหนาขึ้นมาเป็น เรียกว่าเต็มภูเขาเลยนะครับผม ใครมาเที่ยวหน้าฝนก็สวยอย่างนี้นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ